อื้อหือ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ก่อไฟดิ
ก่อไฟทำอะไร
ย่างกบดิ
กบเลยวะ
เอายังไม่เห็นกบเหรอ
ยัง
เดี๋ยวสวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับก็พบกันนะครับ Mastery Channel นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำย่างกบ หมัก สูตรพิเศษ ท่านผู้ชมถามเอาไหนกบของ Mastery วะเดี๋ยวพาไปดู ตามมา นี่ กบนี่ผมครัวเรียบร้อยแล้วนะเอาเครื่องในออกอะไรออกหมดแล้วนะ ก็ ผมไม่ถ่ายให้ดูนะเพราะว่ามัน ผมกลัวจะติดกฎแล้วนะก็ให้ดูแค่นี้พอ เครื่องหมักก็มี พริกไทยพริกไทยป่นขาวเนาะหรือพริกไทยดำก็ได้ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมรสดีแค่นั้นนะครับ3อย่างแค่นั้นหมักประมาณ15นาทีเนาะก็นี่ผมเพิ่งเริ่มหมักได้ประมาณ5นาทีเองมั้ง โอเคถ้าไงก็เดี๋ยว เราก็พบกันอีกทีตอน ไฟมันแบบฟู่ว่าเลยว่ะเห็นว่าผมก่อไฟอยู่ยังไม่ติดเลยโอเคเดี๋ยวเจอกัน แต่เราเอากบลงย่างเลยดีกว่า ก็ถ้าใคร จะทำแบบผมแต่ว่ากบสดๆอยู่เนาะก็ ใช้ความอดทนนิดนึงครับ <laughs> จริงๆครับใช้ความอดทนนิดนึงแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราทำสดๆไม่ work ว่ะ ไปซื้อที่ตลาดแหละครับเขาจะครัวให้เรียบร้อยเลยเนาะ ย่างด้วยไฟอ่อนนะฮะย่างแล้วก็ค่อยๆกลับนะฮะ โอเค ไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมชิมเลยดีกว่านะโอเค ครับผมเราก็เดี๋ยวมาเริ่มชิมกันดีกว่านะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนวิวนิดนึงนะ เผื่อหลายคนเบื่อ ในห้องแล้วนะผมจะพยายามนะครับไปที่สวยๆ ทะเลอะไรเงี้ยจะพยายามติดตามมัน จัดขาอะไรเนี่ย แหน่เลือกไม่ถูก น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมะนาว ถ้าได้ข้าวเหนียวร้อนนะ แม่งใช่เลยอะ ไม่มีเมื่อกี้ไปหาแล้ว <laughs> ไม่มีที่ไหนขายเลย แต่อร่อยมาก ใช่ มันรสชาติเหมือนไก่นะ แต่ถ้ากับคนเคยกินนกอ่ะ มันจะเหมือนนกมากกว่า เหมือนนกมากกว่าอร่อย อร่อยมาก แต่ถ้าคนจะทำตามนะผมแนะนำให้ย่างแบบแห้งๆแบบผมนะ
Okay.
มันจะอร่อยโอ้โหดูเนื้อดิ ดู โอ้โห โอ้โห โคตรอร่อยบอกเลย อร่อยจังเลยอ่ะ ก็ จริงๆช่วงนี้ผมก็อยากทำคลิปตกปลาให้ดูนะ หรือไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ว่าผมลองไปดูตามอ่างเก็บน้ำหรือว่า บ่อแล้ว น้ำมันแห้งหมดเลยครับก็เลย ไม่รู้ว่าจะทำคลิปตกปลายังไง เดี๋ยวรอหน้าฝนนะ
Okay.
ผมจัดให้เต็มที่เลย ดูนะ แล้วดูตรงนี้ กรอบๆเลยนะ อ่ะได้ยินเสียงไหม ย่างไฟอ่อนกรอบ พุงมันนะ ฟินจัดเลยอะ อร่อยมาก ขามันแม่งนะเหมือนนักกล้ามไหม <laughs> อร่อยมาก แต่ก็น้ำลายแตกแล้วน่ะ <laughs> อร่อยจริงครับอร่อยจริง ไม่เชื่อก็ลองทำดู แนะนำให้ย่างเองนะ
Okay.
ย่างเองเพราะเราย่างปุ๊บแล้วเราแบบ ยังไงเราได้กินเลยไงแต่ถ้าเราไปซื้อเขาง่ายกว่าเราจะขี่รถผ่านโน่นผ่านนี่ก็นะ แห้งแข็งเหนียวหมด ไม่อร่อย นี่ แล้วก็ บางคนเนาะที่แบบไม่เคยกินกบอะไรเงี้ยหรือแอนตี้อะไรพวกเนี้ย ก็อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นวิถีชาวบ้านของคนอีสานเนาะหรือคนพื้นที่ทั่วๆไปที่เขากินกบกัน
Okay.
กินทั่วไปเหมือนไก่เหมือนปลาครับกบ โอเค โอ้นี่เนื้อเต็มๆเลยอะ สุดยอดด้วย จัดได้คำโตๆให้ FC อะ สุดยอดว่ะ อร่อยจริง ไอ้เหี้ยทำเองแดกเองอร่อยเฉย สุดยอด แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะผมจะขึ้นไว้ข้างบนนะ
Okay.
ตรงคลิปเลย แล้วก็ ถ้ามีอะไรติชมมีอะไรแนะนำ อยากให้ผมทำอะไร ผมพูดทุกคลิปนะว่าให้คอมเมนต์ไปใต้ล่างคลิปเลย คอมเมนต์ไว้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์ แบบพี่อยากกินนู่นกินนี่นะอยากผมทำนู่นนี่บอกผมจะทำให้ดูจะสอนทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารนะครับยังไงก็วันนี้ก็ฝากขอบคุณนะครับเนาะที่รับชมจนจบยังไงก็ขอบคุณครับ
Okay.